ลุกไปอาบน้ำเร็วๆ ไปอาบน้ำแล้วใส่ชุดใหม่เร็วๆ ไปไปไปเร็ว ไปไป แม่ซื้อชุดใหม่มาให้ ไปเร็วๆ ลุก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  ไปไปไป เร็ว คนอีหยังคร้านอาบน้ำคัก ไปอาบน้ำ เอิ้นอาบน้ำแต่ละเทื่อนี่ ลีลาลีลา ไปลุกเร็ว ไปเถอะ ไปเร็ว สิไปนำพ่อนำแม่บ่ พากันเล่นอยู่นี่เด้อ เบิ่งหนังถ่าอยู่เฮือนเด้อ แม่สิไปซื้อของเด้อ เด้อ บ่ไปกะลุก บ่อยู่กะลุก ไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำเร็วๆ ไปไปลุกเร็วๆๆๆ หรือสิเอาไม้แส้บ่ เอาอยู่บ่ เอาบ่ไม้แส้ ไม้แส้เด้อ ไม้แส้ฟาดเลย เว้ายากๆ ไปลุกเร็วๆ อาบน้ำแต่ละเทื่อนี่ โอ้ย ลีลาลีลา เอิ้นไปอาบน้ำยากยาก ไปลุกเร็วๆๆๆ เถอะเถอะเถอะ เถอะเถอะเถอะ เร็วๆ เร็ว